เอา สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสวัสดีนะครับคลิปนี้เดี๋ยวจะพามาชมรถไถนะนะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด เอส นะครับลงจากเทรลเลอร์นะ เนี่ยมาดูฝีมือการลงนะ ขั้นเทพนะใช้คำว่าขั้นเทพเลยอะ เนี่ยไม่ง่ายนะเอารถไถลงจากเทรลเลอร์เนี่ยถ้าไม่เก่งจริงไม่มีฝีมือฝีมือจริงเนี่ยนี่ครับ อย่างสุดยอดเลยแหละเนี่ย ใครไม่เคยเห็นเนี่ยรอดูนะงานเนี่ย ไม่ฝีมือจริงทำไม่ได้นะ ต้องระดับเทพอย่างเดียวครับพี่น้อง นี่มาแล้วนะครับนี่ รถไถอย่างรอเลยอะพี่น้อง มาแล้ว <laughs> ครับนี่ นี่ลงแบบนี้เลยนี่มาแล้วครับ ได้เจอของจริงแน่นอนพี่น้อง ลงแบบเทพๆเนี่ยอู้ ไม่ฝีมือจริงลงไม่ได้เด้อ ต้องระดับอาจารย์นะ มาดูมาดู มาดูมาดู คลิปนี้ต้องดูนะ คลิปนี้ต้องดูนะรถไถลงจากเทรลเลอร์เลยพี่น้อง ต้องดูต้องดู อุ้ยโคตรเสียวละ อย่างชันพี่น้อง ชันคลิปเลยอะอยู่เนินนะเนี่ย อุ้ย ดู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  อุ้ยเสียว อุ้ย อุ้ย อุ้ยเสียวอุ้ย อุ้ย โอ้ ยังเสียวเลยเนี่ย โอ้ ขาสั่นหมดเลยพี่น้องผมเนี่ย โอ้ โอ้โคตรเทพอะ โอ้ โอ้ยังเทพพี่น้อง สุดสุด โอ้ โอ้ลูกพี่ก็เก่งแท้เนี่ย ป๊าด ไปฝึกอยู่นั่นมาอยู่อเมริกามาเลยกับรถไถฟอร์ดเนี่ย สุดๆลูกพี่เนี่ย